หน่วย ดอกไม้ ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกบัว ดอกกล้วยไม้ ส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ มีดอก มีเกสร มีใบ มีลำต้น การดูแลรักษาดอกไม้มีดังนี้ค่ะ ในบ้านใครมีดอกไม้บ้างเอ่ย รดน้ำดอกไม้ทุกวันนะคะ ใส่ปุ๋ยและพรวนดิน ให้ดอกไม้นะคะ ประโยชน์ของดอกไม้ ดอกไม้สามารถนำไปถวายพระได้นะคะ ทำเป็นพวงมาลัยค่ะ ให้ความสวยงามนะคะ ดอกไม้ แบ่งออกหลายประเภทมีดังนี้ค่ะ ดอกไม้ที่เป็นช่อ นั่นก็คือกล้วยไม้นะคะ ดอกเข็ม ดอกเข็มก็เป็นช่อนะคะเด็กๆ ดอกแก้ว ดอกเดี่ยวมีดังนี้นะคะ มีดอกกุหลาบ ดอกทานตะวัน ดอกดาวเรือง และยังมีดอกไม้อื่นๆอีกมากมาย เด็กๆลองนับรูปภาพ แล้วโยงเส้นไปหาตัวเลขดูนะคะ เด็กๆทำได้เลยค่ะ ดูซิเด็กๆจะได้เหมือนของคุณครูหรือเปล่านะ ทำให้เสร็จเลยนะคะเด็กๆ นับดีๆนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ เก่งมากๆค่ะ ให้เด็กๆนับรูปภาพในวงกลมนะคะ เสร็จแล้ววงกลมตัวเลขที่เท่ากับจำนวนรูปภาพได้เลยค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ มีอีกค่ะ เยี่ยมยอดไปเลยค่ะ มาฝึกการอ่านออกเสียงกันนะคะ F L O W E R flower ดอกไม้